อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่มารับชม Live นะคะอ่าสวัสดีพี่ดานะคะ ใครมาแล้วก็ทักทายกันก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบหก กันยานะคะ จะมาวางแผนเทรดอ่าแวงเพจการเข้าออเดอร์นะคะ การเทรดทองคำนะคะ กับ Miracle Trade Academy เนาะ เมื่อวานนะคะ แหม่มก็ช่วงเที่ยงใช่ไหม แหม่มก็ให้จุด buy ไว้ที่เท่าไหร่ ทำให้ buy ไว้ที่ สามหกสามห้า ใช่ไหมคะ ก็คือราคามาตรงนี้แหละ สามหกสามห้า ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะน้องวอส ตรงนี้ สามหกสามห้า เมื่อวานนะคะ แล้วก็ สามหกหกศูนย์ บอกว่าเซลได้ แต่ว่ามัน มันก็สวนอยู่แล้วเนาะ มันก็สวนอยู่แล้วนะคะ แผน แผนเนี้ยถ้าเกิดเข้าก็จะแพ้ไป เพราะว่า เพราะว่าเหมือนจุดนี้เป็นจุดที่แหม่มตัดสินใจ buy แทนแล้วนะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อ่า ตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ หน้างานอะ หน้างานอะแหม่มไม่ได้ sell แล้วนะ หน้างานนะคะแหม่มเปลี่ยนสลับหน้าเป็น buy แล้วนะคะ เพราะว่าแรงกราฟอะค่ะ เขา เขาขึ้นมาเป็น buy แล้วเนาะ เมื่อวานก็ทำให้นักเรียนดูแล้วนะคะว่าจังหวะตรงเนี้ยหน้าเพจแหม่มให้ไว้ สามหกหกศูนย์ มันบอกว่าเป็นจุด sell นะคะ แต่จังหวะที่ราคาเขา เอ้ย อ๋อ แหม่มเข้าตรงนี้ buy อ๋อ เข้าตรงนี้ buy อ๋อ เข้าตรงนี้ผิดจุดนะคะ แหม่มเข้าตรงนี้เนาะ จุดนี้คือจุดที่แหม่มเข้า order buy มา แล้วก็หน้าเพจแหม่มให้ สามหกสามห้า ตรงนี้นะคะ แล้วก็แหม่มก็มา buy ตอนกลางคืน อยู่ในข้างล่างอะลูก อยู่เก้นเห็นกล่องอะโวคาโดแม่ไหม มันอยู่บนกล่องอะโวคาโดอะ อ่ะ สวัสดีค่ะพี่ไพรัส สวัสดีค่ะพี่สาว อ่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้ก็จุด sell ตรงนี้จำไม่ได้แล้วนะว่าไม่ได้เข้านะคะ มันไม่ได้เข้าไม่รู้ว่ายังไงแล้ว เพราะว่าถ้าโมเมนตัมมันเป็นแบบเนี้ย เมื่อวานสอนเรื่องโมเมนตัมไปอ่ะ ก็ไม่อยากจะ sell แล้วนะคะ จุดนี้เนาะ ต้องให้ confirm ดีๆก่อนเราถึงจะเข้าออเดอร์ sell ได้นะคะ แล้วก็เมื่อเช้าราคาขึ้นมาทำ all time high อีกหนึ่งครั้งใช่ไหม all time high อีกหนึ่งครั้งนะคะ เมื่อเช้า ซึ่งไม่รู้ว่ามีใครได้ ตรงนี้มันเป็นจุด sell ใช่ไหม แล้วมันโดนทำลายไปละ ก็เกิดการสลับหน้าใช่ไหมคะ เราก็หาจังหวะในการเข้า order buy เนาะ เอ่อ จริงๆเมื่อเช้ามีจุด buy จุด buy อยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สวัสดีพี่รี่นะคะ สวัสดีพี่อ้ำไม่เจอเหรอ อยู่ในตะกร้าสีขาวอะไปหาดู ดูให้ทุกชั้นมันจะมีอยู่ อ่ะ ทีนี้นะคะ ยังไม่เลิก <laughs> เมื่อเช้าใช่ไหม เมื่อเช้าแบบเข้ามาจากตรงไหนนะ เออ ขอหาก่อนนะประมาณแปดเก้าโมงอะอ๋อ เข้าที่ยอดตรงนี้เลย เข้าเข้า เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง ภาพนี้เลย ใครเห็น เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง พิมพ์ เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง มาให้หน่อยแบบเข้า เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง ภาพนี้นะคะ เมื่อเช้า แล้วก็ แล้วก็ขึ้นไป ที พี นั่นแหละ ตรงนี้เนาะ ก็จะมี throwback มี rally base rally อ่ะ ใครเห็น เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง พิมพ์ เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง มาให้หน่อย ขอบคุณค่ะพี่ดา มันเข้าตรงนี้นะเมื่อเช้า แล้วก็จริงๆอ่ะ มาเติมไม้ตรงนี้อีกรอบนึง เพราะตรงนี้เป็น นั่นแหละ ครับ หนูจะกินอันนี้ไม่ใช่เหรอ อ่ะ แม่ล้างแล้ว ครับ กินได้เลย อ่ะ ใครเห็น เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง พิมพ์ เอส เอ็น อาร์ ซี หนึ่ง มาหาก่อน ขอบคุณครับป้าดา ตรงนี้เนาะ แล้วราคาก็พุ่งไปแล้วก็ทุบลงมาใช่ไหม แล้วพอเขาทุบลงมาค่ะทุกคน มันจะมีภาพตรงนี้ เป็น คิว เอ็ม Sale ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้เป็น แอล คิว มองออกปะ แล้วก็มามี confirm ตรงนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ อืม ถ้าเกิดเมื่อเช้าใครเข้ามาก็จะได้กำไรอีกเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันก็เข้ามาอีกหนึ่งแผนนะคะ คือจะบอกว่า เอ่อ จะบอกว่าอะไรอ่ะ มันก็ครบองค์ประกอบเนาะ คือมีโครงสร้างนะคะ แต่ว่าไอตัวโครงสร้างหลักตรงเนี้ยเรายังไม่ เรายังไม่ตัดสินใจเข้า เพราะว่ามันไม่มี มันไม่มี supply ตรงเนี้ย control ใช่ไหม มันไม่มี supply ตรงเนี้ยเป็นตัว control ใช่ไหม พอมันไม่มี supply ตรงเนี้ยเป็นตัว control นะคะ มันจะเกิดความเสี่ยงในการเข้าออเดอร์ เราต้องรอการเกิด เราต้องรอภาพใหม่อะค่ะ ที่มันซ้อนอยู่ในภาพเนี้ย นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม แต่มันไม่มี supply ตรงเนี้ย control ดังนั้นมันมีโอกาสที่จะหลุดได้ เราก็เลยต้องจับเงื่อนไขใหม่เพื่อให้มันเป็นลูก ลูกกระจอกอะไม่ใช่ลูกกระจอกลูกพรีเมียมดีกว่า ในการมาทำให้แผนเนี้ยมัน ที พี ได้ใช่ไหมคะ เราก็จับเลยมี แอล คิว มี คิว เอ็ม ตัวใหม่เกิดขึ้นนะคะ ก็ sell ตรงนี้มานะคะ ตอนแรกอะตอนแรกอะแหม่มอาจจะเล็ง buy แต่ว่าแหม่มเห็นมันมาเคลียร์ตรงนี้แหม่มก็เลยแค่วางแผนเอาไว้ว่าไม่เข้า buy ละ ตอนแรกจะเข้าออเดอร์ buy นะคะ เพราะว่าให้น้ำหนักหน้า buy อยู่เมื่อเช้า แต่ว่าพอมันมาจิ้มบนเนี้ย มันมาจิ้มตรงเนี้ย มันมาจิ้ม เอฟ วี จี เอ็ม สิบห้า ค่ะ ผมก็เลยไม่ได้ตัดสินใจ buy นะคะ ก็เลยสลับหน้าในการเข้าออเดอร์เป็น เป็นหน้า sell นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็เมื่อเช้าได้มาแผนตรงนี้หนึ่งแผน แล้วก็แผน sell ตรงนี้หนึ่งแผนนะคะ สวัสดีค่ะพี่เตย ก็คือใช้ความรู้ที่ ที่อยู่ในคลาสนั่นแหละทุกอย่างนะคะ ที่สอนนักเรียนอะก็มันต้องคิดประมวลนะคะทุกคน มันต้องมันต้องเริ่มจากว่าเรากำลังจะทำอะไรที่ไหนอะ มันไม่ใช่อยู่ๆแบบว่าเห็น คิว เอ็ม แล้วฉันจะเข้าอะ แต่มันจะต้องคิดภาพเอาไว้ทั้งหมดก่อนว่าเราจะเข้าอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่อ่ะ เออไม่ไม่ใช่เห็นปุ๊บตัดสินใจเข้าแม่งนั้นนะเราจะไปเข้า ผิดที่ได้นะคะ แล้วตรงนี้พอเขาเคลียร์หมดเนาะ เขาเคลียร์ตรงนี้ค่ะหมด เขาก็เลยดีดกลับขึ้นไปอีกหนึ่งครั้งใช่ไหม ตรงเนี้ยเขามาเคลียร์ liquidity เนาะ เป็นแบบ เออ เขาเคลียร์ แอล คิว นะคะ เป็นแบบสวิงเขาเคลียร์หมดแล้ว เห็นไหม ตรงเนี้ยคือการเคลียร์นะคะ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วเขาก็ เขาก็มาเข้าตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้ออเดอร์นะ เพราะว่ามันไม่ถึง มันเกิด คิว เอ็ม แหละ แต่ว่ามันไม่ถึงจุดที่มันรอนะคะ มันก็เลยไม่ได้ออเดอร์ตรงนี้นะ อันนี้ก็ตกรถไป แต่จะบอกว่าพอมันเคลียร์เสร็จเนี่ย เนี่ยใครได้ออเดอร์ก็ก็ได้นะคะแบบมารอต่ำกว่านี้อีกนิดนึง ก็เลยไม่ได้ออเดอร์นะคะไม้นี้ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวมันจะพาวางแผนของวันนี้นะ ใครพร้อมจะฟังแผนวันนี้นะคะ กดหนึ่งหนึ่งมาให้หน่อย เดี๋ยวจะลบแล้วนะ ใครพร้อมจะฟังแผนวันนี้กดหนึ่งหนึ่งให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไล่ที่ day กัน โอ้ ที่ day ใช่ไหม อ่ะใครพร้อมกดหนึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาดู day กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สวัสดีพี่เตยอีกหนึ่งครั้ง จริงๆจุดที่แหม่มให้ทุกวันอะเข้าหมดเลยนะ แล้วก็ช่วงค่ำๆอะค่ะ ก็จะเป็นเทคนิค ใครเข้าเรียนช่วงนี้ก็จะแบบว่ามันเป็นเรื่องที่เราเรียนเยอะมากนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดู อ่ะมีใครกดหนึ่งหนึ่งไหม มีเนาะ ถ้าไม่มีจะไปเร็วๆแล้วนะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ day นะคะ day ปิด ปิดเขียว day ปิดเขียววันนี้ก็ต้องเล่น buy ต่อนะคะ เป็น เป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะ ต้องเล่น buy ต่อ แต่ว่า ไม่ไม่รู้ว่าจะ buy จากตรงนี้หรือว่าต้องย่อ buy นะ แต่ความรู้สึกแหม่มอะแหม่มชอบย่อ buy นะคะแหม่มจะรอ demand ก้อนนี้ demand ก้อนนี้จะมี เดี๋ยวเรา มันกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องไป ต้องไปจัดการมันก่อน มันกว้างขนาดนี้เราเข้าไม่ไหวแน่ๆนะคะ เราโดนลากแล้วเราก็จะไม่ได้กำไรเลยนะคะ ทีนี้พอเรามาตะบี้ตะบัน demand ก้อนนี้แล้ว เราก็จะของสี่ชั่วโมงก็จะเหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะเป็นบริเวณ throwback เนาะ ที่ตรงกับ kink ครับ กินเลยลูก ตรงนี้มันก็จะเป็น throwback ที่ตรงกับ kink นะคะ ดังนั้นจุดแรกที่น่าสนใจเลยนะคะ ก็คือ สามหกห้าแปด นะคะ ทุกคนพิมพ์ สามหกห้าแปด มาก่อน อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยงามมากๆนะคะ แต่สมมุติว่า อีกจุดหนึ่งก็คือ ก็คือตรงนี้ สามหกสี่หก นะคะ อ่ะ พิมพ์สองเลขนี้มา วันนี้ไม่รู้จะมาถึงไหม <laughs> แต่ว่ามันเป็นจุดที่สวยของวันนี้นะ เดี๋ยว เอาเข้าไปอีก ห้าแปดกับสี่หก เอาเข้าไปก่อน ห้าแปด ตรงนี้ แล้วก็สี่หก ตรงนี้ อ่า อ่า ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุด เราก็จะมารอข้างล่างนี้เลย ข้างล่างนี้จะอยู่บริเวณ เท่าไหร่ สามพันหกร้อย อุ้ยรอนานแล้วนะเนี่ย สามพันหกร้อย เนี่ย เดี๋ยวมันจะขอไปดู เอ็ม สิบห้า ก่อนนะ เอ็ม สิบห้า อืม จัดใหม่ จัดระเบียบใหม่นะคะ อ่า แล้วก็ เอ็ม สิบห้า นะคะ ตรงนี้เนาะ คือแหม่มจะให้ตรงนี้เป็น liquidity ด้วย อ่า จะให้ตรงนี้เป็น liquidity แหม่มก็จะรอตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ วันนี้แหม่มรอย่อบาย ไม่สนใจจุดเซลล์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากราฟมันแรงมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาแค่ หกสามเนี่ยทุกคนตีไปด้วยนะ แต่มันไม่ติดราคานะ หกสามเนี่ยตีไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะมาแค่ หกสาม แล้วไปเลยก็ได้เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นบริเวณโทแบ็กนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ แอล คิว ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ นะคะ ใดๆอ่ะ ใดๆอ่ะ จุดที่ จุดที่เรารอนะคะ มัน มันต้องลงมาจากตรงนี้นะ มันต้องใช้แรงในการลงมากว่าจะมาถึงตรงนี้นะ ดังนั้นถ้ามาถึงตรงนี้ให้รอ pattern การกลับตัวนะคะ หรืออาจจะรอแท่งเทียนก็ได้แหม่มสอนไว้ในคลาสแล้วนะเมื่อ สองสาม วันเนี้ย แหม่มสอนตลอดเลยว่าใครจะใช้แท่งเทียนก็ได้ แต่ว่าแหม่มไม่ถนัด แต่ว่าที่แหม่ม backtest ดูอะแท่งเทียนอะได้กำไรดีนะ แท่งเทียนได้กำไรดีนะคะ แต่ว่าคำนวณ อาร์ อาร์ ยาก สมมติว่าใครไม่ได้ อาร์ อาร์ จ๋า หรือว่าไม่ได้ M ไม่ได้แบบออกหลอตหนักมากอะใช้แท่งเทียนแล้วเข้า confirm ก็ได้นะคะ แต่แหม่มอะแหม่มออกหลอตแหม่มออกหลอตค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม ดังนั้นการที่กดจังหวะของการกดแท่งเทียนนะคะ มันจะทำให้ราคาของแหม่มอะมันกระโดด แหม่มก็เลยไม่ได้เข้า confirm แท่งเทียนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใคร ใครไม่ได้ออกหลอตมาก หรือว่ายอมรับความเสี่ยงที่ตัวเองแบบประเมินได้อะค่ะ ใช้แท่ง พี เอ ในการ confirm ได้เลยนะ เพราะว่า เพราะบางทีใช้ pattern แบบแหม่มอะมันตกรถ ตกรถเยอะนะคะ ตกรถบ่อยมาก แต่ถ้าเกิดใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น ส่วนตัวแหม่มอะ จริงๆแหม่มก็ชอบการได้ออเดอร์ แล้วก็การไป ที พี นะคะ ส่วนตัวแหม่ม <laughs> แต่ว่ามันต้องแข็งใจนิดนึง เพราะว่าเวลาที่ถ้าเรากดจังหวะที่แท่งเทียนปิดอะสำหรับแหม่มนะคะ ราคามันจะดีดขึ้นไปเกินกว่าละที่เราคำนวณ Money Management อะกับ อาร์ อาร์ ของเราอะค่ะ มันจะไม่เท่ากับที่เราคำนวณเอาไว้ แหม่มก็เลย หนึ่ง แหม่มจะตกรถบ่อยนะคะ วันหนึ่งบางทีแบบโอ้แบบมันตกรถอีกแล้ว มันตกรถอีกแล้ว อย่างเงี้ย แบบเยอะมากนะคะ แต่แหม่มมาดูอะ การที่ confirm ด้วยแท่งเทียนแล้ว ถ้าใครใจถึงพึ่งได้ก็กดได้เลยนะคะ <laughs> แล้วแต่ความถนัดละกันเนาะ ไม่อยาก ไม่อยากไปแบบว่าสวมวิญญาณตัวเองให้คนอื่นอะ แต่ว่าอยากจะให้ทุกคนอะมีจิตวิญญาณของตัวเองอะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เราถนัดที่จะ confirm แบบไหนนะคะ เพราะว่าในคลาสอะแบบให้ดูแล้วเนาะว่า confirm ด้วยแท่งเทียนเนี่ย ได้ออเดอร์ในจุดที่ใช่อะค่อนข้างที่จะ win rate สูงนะ แต่ว่าถ้า confirm ด้วย pattern แบบแหม่มอะ win rate สูง แต่ว่าได้ออเดอร์น้อยนะคะ เราชอบแบบไหน ชอบ confirm pattern หรือ confirm แท่งเทียน อ่า สวัสดีค่ะพี่แวน หายป่วยแล้วเหรอ เราชอบ confirm pattern หรือว่าแท่งเทียน อ่ะ ไหน ไหน ซาว ซาวเสียงกันหน่อย จริงๆอ่ะแหม่มชอบหมดแหละ <laughs> ถ้าได้กำไรอ่ะ แต่แค่มัน มันไม่คุ้มกับ เอ็ม เอ็ม ไง ไอ้ อาร์ อาร์ ไง ชอบแบบไหนกัน ชอบ pattern หรือแท่งเทียน อืม พี่แหวนน่าจะสายแท่งเทียนนะ งั้นพี่แหวนได้กำไรฉ่ำเลยนะ ถ้าแท่งเทียนอะใช่ไหม ส่วนแม่มาตกรถ <laughs> แท่งเทียนเนี่ย เหมือนเมื่อวานตรงเนี้ย ที่แหม่มให้ไว้ที่สามห้าเนี่ย ถ้าใครเข้าแท่งเทียนเนี่ยได้เลยเห็นปะเนี่ยแท่งเนี้ยใช้แท่งเนี้ย confirm เลยเนี่ย ส่วนแหม่มรอ pattern นะคะแหม่มตกรถ เพราะว่ามันไม่ย่อมาให้ เนี่ย ใครใช้แท่งเทียนก็เนี่ยเนี่ยคือภาพนี้เนาะ เมื่อวานที่แหม่มให้เอาไว้สามห้าเนี่ย แหม่มบอกว่าให้เข้าที่สามห้าใช่ไหม จังหวะแท่งเทียนปิดแบบเนี้ย เข้าได้เลย แต่ว่าในขณะที่แหม่มอะตกรถนะคะ เพราะว่าแหม่มไม่ได้ แหม่มมาได้ตรงนี้ เพราะแหม่มมารอ pattern pattern อยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ว่ากำไรก็ได้นะ เพราะว่า จุดนี้ก็เป็นจุดส่งตัวไง เห็นว่าได้ตรงนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร เห็นไหม ตรงนี้ก็ทำกำไรได้ ตรงนี้ก็ทำกำไรได้ ได้ตรงไหนก็ได้ อยู่ที่ความถนัดใช่ไหมคะ พี่เตยได้หมดใช่ไหม อืม เอาให้เราแบบว่า พี่ดาบอกว่า pattern ใช่ไหม เอาให้เราชำนาญอะเออ เอาให้เรารู้สึกว่ามันถูกจริตกับเราอะได้หมดแหละนะคะ แล้วเมื่อเช้าเนี่ย ตรงเนี้ย จังหวะที่เขาเขากวาดเสร็จแล้วเนี่ย เนี่ยแท่งเทียน confirm เนี่ย ก็เข้าได้นะ แบบเนี้ย แท่งจริงๆ ใครใช้แท่งเทียนอะเล่นสนุกนะ แต่ว่าอย่าไปอย่าไปเครียดเวลาที่มัน เอส แอล แล้วกันนะคะ ลองดูนะ เนี่ย แท่งเทียน confirm เนี่ย เวลาแท่งเทียน confirm แบบเนี้ย ก็กดเลย เนี่ย แท่งเทียน confirm เนี่ย กดเลย แท่งเทียน confirm เนี่ย กด sell ลงมาแบบเนี้ย เพราะตรงนี้มันจะมี pattern ใช่ไหม ตรงนี้มันจะมี pattern ใช่ไหม แล้วเรารอเข้า เรารอเข้าเนี่ย แท่งเทียน confirm เนี่ย เห็นปะเห็น engulfing ปะใครเห็น engulfing พิมพ์ en มาหน่อย ใครเห็น engulfing คู่เนี้ยพิมพ์ en มาหน่อย คู่เนี้ย นี่สอน confirm แท่งเทียนนะ ใครเห็น engulfing พิมพ์ en มา มองออกไหมเนี่ย มองออกไหมคะ มองออกไหม ไม่มีใครดูออกเลยเหรอ อุ้ย ใครมอง engulfing ออกไหม พิมพ์ en มาให้หน่อย กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เฮ้ย นี่ไม่ตอบนี่คือมองไม่ออกหรอ หรือว่ายังไง ไม่ได้นะ ต้องตอบนะ ถ้าไม่ตอบวันหลังไม่ขยี้นะ ถ้าไม่ช่วยกันตอบเดี๋ยวไม่ขยี้นะ เนี่ย ใครเข้าด้วยแท่งเทียนเนี่ย จัง คือหา pattern ให้เจอก่อน แท่งเทียน กด เห็นไหมคะ ก็ลงมารัวๆเลย เห็นไหม มันอยู่ที่ความชำนาญเนาะ แต่ถ้าเป็นแหม่มแหม่มจะรอแท่งนี้ย้อนขึ้นไปแล้วก็ตบลงมานะคะ แผนวันนี้ก็ ก็หมดแล้วนะ แผนวันนี้ก็หมดแล้ว แหม่มรอลึกมากเลยวันนี้ เพราะว่าข้างบนไม่ได้สร้างอะไรให้อะ นอกจากว่าข้างบนนะคะ เขาสร้างใหม่แล้วรอเข้านะ กรณีที่เขาไม่ลงมาข้างล่างนะคะ ต้องรอภาพนี้นะ วันนี้รอลึกมาก เผลอๆ เผลอๆไม่รู้ว่ากราฟเขาจะสร้างอะไรยังไงให้ใหม่นะ ถ้าเกิดเขาไม่ได้ลงมาหาเรานะคะ เราจะใช้แผนนี้ ถ้าเขาไม่ลงมาให้เรา เราจะใช้แผนนี้นะคะ จะบอกว่าจุดที่เขาอยู่ตรงเนี้ย มัน มันอยู่ไกลกับจุดที่เรารอ ไม่ขึ้นเหรอ <laughs> พออย่างเงี้ย พออย่างเงี้ยเห็นพี่เตย แต่ว่าเวลาคนต่อไม่เห็น <laughs> เนี่ย แล้วตรงเนี้ยอยู่ลึกนะคะ แต่ถ้ามาแล้วก็รอ confirm ดีๆ แล้วก็เข้าแถวนี้แหละ นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกัน แผนที่แหม่มให้หน้าเพจอะ จะบอกว่าเข้าทุกวันนะคะ ไม่ใช่ ไม่ได้มาเล่นๆนะ ทุกแผนนะคะ มี มีนัยยะหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็รอดีๆ ตั้งแจ้งเตือนเลยก็ได้นะคะ พอราคามาถึงจุดตรงนี้ ก็ค่อยดูกันว่าเราถนัดเข้าจังหวะแบบไหน ถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าถนัดแบบไหน ก็ไปดูทวนดูซ้ำในการตัดสินใจการเข้าเทรดนะคะ แล้วก็เอ่อฝึกนะคะ ฝึกว่าตัวเองอ่ะชอบแบบแท่งเทียนใช่ไหม ก็ฝึกแท่งเทียน ฝึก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  ถ้าเกิดใครแบบว่า pattern ก็ฝึก pattern ฝึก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 เลยนะคะ รับรองว่าทำซ้ำประมาณร้อยไม้อ่ะ ก็ได้กำไรละ ได้กำไรไม่ใช่ได้กำไรไม้ที่ร้อยหนึ่งนะ แต่จะได้กำไรอีกเก้าร้อยไม้อ่ะ เออ โอเคไหมนะคะ ไม่ใช่ว่า อุ้ยทำตั้งร้อยไม้ได้กำไรไม้ที่ร้อยหนึ่งหรอ ไม่ใช่ หมายถึงหลังจากเนี้ย เราจะเป็น trader ที่มีความชำนาญแล้วนะ แล้วเราก็จะเป็นคนเก่งแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องแวว ไปแล้วนะวันนี้ bye bye แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแผนเราจะไปทิศทางไหน สวัสดีค่ะ